สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกับยายดาวเนาะ ยายดาวกะมาอัปเดตให้เบิ่ง ตอนนี้ยายดาวถึงบ้านแล้วเนาะทุกคนเนาะ ยายดาวออกตั้งแต่ตี 4 เนาะทุกคน มาถึงนี่ก็ประมาณบ่ายโมงเนาะค่ะเนาะ ก็จะ เดี๋ยวยายดาวจะพาไปชมทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่เราคิดถึงนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ได้มาอยู่จุดนี้แล้วเนาะ เป็นบรรยากาศที่หลายๆ คนอาจจะอยากมาใช้ชีวิตเนาะพี่น้อง มันฮ้อนแล้วจ้ะ ยายดาวต้องใส่เสื้อแขนยาวเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้ค่ะ <laughs> ไปชมกันเลยเนาะค่ะเนาะ ว่ามีอีหยังนะ แต่ก็ฮ้อนๆ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 เนาะจ้ะ แดดแฮงอยู่พี่น้องจ้ะ ยายดาวนอนได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ เป็นเวลาที่แบบนอนได้เต็มอิ่มทุกคนค่ะ ได้มีเวลาเนาะ ยายดาวบ่เคยได้นอนยามมื้อเว็น มื้อนี้ก็นอนอิ่ม มันเงียบเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยจ้า ไปชมนำกันเนาะพี่น้องจ้า
เกือบปิดเนาะ
อันนี้คุณยายนะคะ นี่แม่ยายดาวทุกคน <laughs> นี่นะคะ มันฮ้อนพี่น้อง แก้วมังกรนะคะ นี่คุณแม่นะคะ เด็ด เอาอยู่เปล่า แก้วมังกรพี่น้องกำลังสุกเลย มาเด็ดยายเด็ด
เด็ดแล้ว
เด็ดแล้ว ยายมาแต่ไส เอาควายไปล่าม พุ้นเด้อค่ะ เพิ่นจูงไปพุ้นสองตัวหั่น เอาใส่ยามไปทางใดอีกบัด
มันได้หน่วยของผม
ไปเก็บเอา <laughs> แดดก็ฮ้อนฮ้อน พี่น้อง ยายดาวก็ย่างมานำเพิ่น
โอ้
หญ้าเนาะ มีอยู่สองสามหน่วยนี่แหละพี่น้องที่มันสุกเนาะ พู้นต้นหนึ่ง นี่เป็นกล้วยนะคะ <laughs> เพิ่งจะโผล่เนาะทุกคน โอ้ แดดแรงมากเลย ฝรั่งนะคะ อันนี้ธรรมชาตินะคะทุกคน ไม่ได้ห่อไม่ได้อะไรเนาะ ปล่อยอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียวค่ะ
ดาว
ฮะ
ว่าหมากนาวต้น
อย่างในสวนก็พอได้กินนะคะทุกคน อันนี้มะนาวเนาะ ฮ้อนมากเลยค่ะทุกคนค่ะ มันยังบ่ค่ำเนาะ เอามาฝากจ้า มะนาว มะนาว มะพร้าวนะคะ ก็มีต้นงาม ต้นบ่งามพี่น้อง ทางพุ้นก็จะเป็นกล้วยเนาะ
นี่อันนี้มาตัด
มะม่วง
กูมามัดไว้มัน
อันนี้ก็จะเป็นบวบเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอได้กินจ้ะ บวบหอม หน่วยน้อยหน่วยใหญ่เนาะ มียอดมัน <laughs> ยายเห็นลูกมีหยังก็อยากให้กินเนาะพี่น้อง มองนั่นมองนี่ แกนั่นแกนี่ว่าแล้ว เจ๊ดาวเห็นเพิ่นไว้เอาแนวบ่ หน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
ใส่
อยู่ใต้นี่แหม
มันบ่เห็น
เห็นบวบหน่วยใหญ่อยู่เด้ พุ้นน่ะ บวบพี่น้อง เสียงนกก็มา <laughs> ประมาณนี้แหละจ้ะ ปลูกไว้อยู่ไว้กินเนาะ พาเบิ่งได้เดี๋ยวนี้ อีหยังเห็นหยังก็เอิ้นเบิ่งพี่น้อง
หาเบิ่งเด้อ มันหา มันมีกิน เอาเมือกินเอา
<laughs> บ่เอาหยัง หน่อกะโป่งอยู่พี่น้อง <laughs> หน่อน้อยๆ เนาะ กำลังโป่งกำลังแตก อันนี้ก็จะเป็นยอดบวบบ่แม่ ยอดบักบวบเนาะพี่น้อง จิ้มแจ่วก็ได้เนาะ ดอกบะอื้อก็มีจ้ะข้างล่างทุกคนค่ะ ต้นมะขามเทศเนาะ เอ้า ปีนี้มันคือสูง มันคือบ่นอนเนาะมะขามเทศ รอบๆ ก็จะเป็นต้นบักม่วงเนาะพี่น้อง อ้อมข้างไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรือนเห็ดคุณยายเนาะจ้ะ
หมากบวบ โอ้ มึงอย่าลืมเด้อมื้ออันนั้น
<laughs> ย่านแต่บ่ได้กิน มึงอย่าลืมเด้อเพิ่นนะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ โรงเรือนเห็ดเพิ่นเนาะ เพิ่นอบอยู่พี่น้อง เข้าไปบ่ได้ มันฮ้อนฮ้อน มึงเนี่ยยืนใกล้ก็ยังบ่ได้ ไอฮ้อนออกเนาะ นี่แหละจ้ะ ยายดาวเก็บมาฝากเนาะ อาชีพคุณแม่นะคะ ที่อยู่ที่บ้านนอกนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเราขยันก็พอได้อยู่ได้กินนะคะ อันนี้คือวิธีปลูกเห็ดเนาะทุกคนเนาะ เห็ดโรงเรือนนะคะ หน่อนะคะ พอได้แกงยามอยากพี่น้อง ก็มีหลายก่ออยู่เนาะ อยู่ใกล้ๆ กันจ้ะ แม่ยายเงียงบ่ <laughs> พี่นะคะ พี่ยายดาวนะคะ เอาฟางให้วัวนะคะ ทุกคน
มันยังไงอ่ะ
นี่แหละ สีแดงทั้งคอกเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ชีวิตในแต่ละวัน มีหลายตัวนะคะทุกคน มาค่ะ ช่วยกันเลี้ยง อันนี้ก็จะเป็นบักเขียบหรือน้อยหน่าเนาะพี่น้องเนาะ บักเขียบเด้อพี่น้อง พอได้กินอยู่เด้อนี่ ดกดก ต้นมันสูงพี่น้อง ปีนี้ ปีนี้ต้นสูงเนาะ บักเขียบพี่น้อง บักเขียบ
สวยดี
สุกแล้วบ่
สุก
ตาตีแล้วพี่น้อง กินได้แล้วจ้า สุกคาต้นสดใหม่นะคะเนี่ย อันนี้พี่สาวยายดาวนะคะ ทุกคนค่ะ ไปไหนมาคะ ไปไหนมา
มาแต่นวด
อันนี้เป็นหมอนวดนะคะ ทุกคน ปวดแข้งปวดขานะคะ
นี่กล้วย นี่หัวอาหารมาให้หมู อันนี้อาหารคน ตั๊กแตน
โอ้ เยอะเลย
เอาขนลง เยอะ
ขนลง กล้วย ซื้อหรือคะ เขาให้มาคะกล้วยเนี่ย
ซื้อค่ะ
ซื้อนะคะ
100 บาทค่ะ
โอเคค่ะ
หัว
อันนี้ก็จะเป็นหมูอูดอูด โอ้ย มีหลายตัวอยู่นะคะ คอกละห้าหกตัวนะคะทุกคน เลี้ยงแบบบ้านๆ นะคะ หน่าจะเยอะนะคะทุกคน มีอยู่ทุกมุมนะคะ ดู <laughs> แต่ปีนี้ต้นมันสูงนะคะ ที่อยู่รอบๆ เถียงนาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเถียงนาเนาะ นี่แหละค่ะทุกคน ชีวิตที่เรียบง่าย เราชอบแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ <coughs> น้อยหน่านะคะ น้อยหน่า ก็พอได้กินนะคะทุกคน เอามาฝากนะคะ เขาเรียกยายดาวไปช่วยจับถุงตั๊กแตนทุกคน อันนี้ก็จะเป็นไก่เนาะค่ะเนาะ มีเป็ดมีไก่นะคะ บรรยากาศก็สิค่ำยามแลงเนาะพี่น้อง 4 โมงเนาะ ก็ไก่ตัวนี้ยังอยู่นะคะ ตอนยายดาวมามันก็ยังอยู่นะคะ เขาโยนแตงให้กินนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ชีวิตบ้านๆ นะคะทุกคน ทุกคน คลิปนี้ยายดาวก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะ วันนี้พามาเอาบรรยากาศบ้านๆ ท้องทุ่งนาเขียวๆ เนาะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ